สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ดูดวงความรักชาวราศีตุลลัคนาตุล วันที่เป็นแบบตะวันตกอยู่รายละเอียดอยู่ใต้ description สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าคุณยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยก็ถ้าคุณคิดว่าตรงดูดวง channel ของหมอแจนแล้วรู้สึกว่ามันเป็นพลังงาน โหราศาสตร์ไทยที่คุณเชื่อถือที่คุณยึดถือก็สามารถชมคลิปนี้ได้ราศีตุลลัคนาตุล แต่ถ้าเกิดว่าตัวคุณทราบว่า ดาวศุกร์ดาวจันทร์คุณอยู่ตุลก็สามารถรับชมคลิปนี้ควบคู่กันได้นะคะเอาละค่ะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านพลังงานราศีตุลลัคนาตุลเป็นแบบภาพรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้บางครั้งความรักความสัมพันธ์นะคะจะดีหรือไม่ดีนะคะไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับที่หมอแจนอ่านไพ่สถานการณ์ที่ไพ่เล่าเรื่องนี่คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณอยู่แล้วนะคะบางครั้งเราอาจจะอยู่ใกล้สถานการณ์จนเกินไปและเราไม่เห็นนะในมุมมองนั้นเราเพียงแค่ออกมายืนมองแล้วก็ฟังนะคะจากคลิปนี้นะคะให้เห็นสถานการณ์ความเป็นจริงแค่นั้นเองนะคะ เราอ่านจากสถานการณ์ความเป็นจริงนะคะที่ไพ่บอกและหมอแจนไม่รู้จักราศีตุลลัคนาตุลเป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนของคุณนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูสถานการณ์หน่อยซิว่าความรักความสัมพันธ์ราศีตุลลัคนาตุลคุณเจอใคร ไพ่ที่คุณได้ห้าใบนะคะ Lover The Star สองไม้ The Moon และ พลังงานห้าถ้วยนะคะห้าถ้วย คุณรู้สึกว่านะคุณรักคนคนนี้แหละนะเกี่ยวข้องกันนะระยะทางและเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นคนที่ร่วมงาน คุณอาจจะไปเจอคนคนนี้และทำให้คุณรู้สึกตกหลุมรักหรือคุณรู้สึกว่าได้คุยกับคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าโอเคสบายใจความรักความสัมพันธ์นี้มันจะมีความหวังไหม ในพลังงาน energy นี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณนะเข้าไปหวังดีปรารถนาดีกับคนคนนี้นะคะ เรารู้สึกอยากผูกมิตรอยากเป็นเพื่อนอยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้แต่เราก็รอนะคะรอให้คนนี้ชัดเจนกับเราให้คนนี้แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกต่อเรา คุณรอแล้วรออีกนะคะ รอให้เขามาหาก็ได้ หรือคุณกำลังรอที่จะเดินทางไปหาเขาก็ได้นะคะ ว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันยังมีความหวังไหมนะคะ มันจะมีความชัดเจนไหมนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ คุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไปนั้นนะ มันไม่มีความชัดเจน มันไม่มีความคืบหน้า ตอนนี้คุณกำลังมองในอนาคตไปข้างหน้าของตัวคุณเองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความที่คุณรู้สึกนอย ทิ้งดิ่ง ทิ้งล่างลงนะคะ จากเดิมทีคุณเป็นคนที่จิตใจดี และคุณรู้สึกว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกสงสารคนคนนี้ อยากจะเข้าไปปลอบโยนจิตใจ อยากจะเข้าไปเยียวยา healing จิตใจของคนคนนี้ เพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง จากความสัมพันธ์เก่าความสัมพันธ์เดิมหรือปมของเขาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกสงสารไปช่วยเยียวยา healing แต่ energy ของคุณหรือพลังงานของคุณนะคะ มันไม่พอหรือคนคนนี้ต่อต้านหรือดื้อดึงในพลังงาน energy ความหวังดีความปรารถนาดีของคุณนะคะราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวกุม มิถุนนะมีน อาจจะเป็นดาวจันทร์หรือดาวศุกร์หรืออาจจะเป็นราศีเจาะจงของเขาก็เป็นไปได้ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ บางทีเขาอาจจะอยู่ในสปอตไลท์หรือมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกอะไรก็ได้ในชีวิตนะคะ ทีนี้ energy ปัจจุบันสถานการณ์นี้นะคะ คุณ อยู่ห่างจากคนคนนี้แล้วนะอาจจะเป็นการเดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในความรู้สึกที่คุณพลัง energy แบตเตอรี่ที่คุณสู้มานานเนี่ยนะมันหมดแล้วนะคะอยู่ในระหว่างทางแยกที่คุณรู้สึกว่าจะไปต่อกับคนคนนี้คุณมองไม่เห็นอนาคตแล้วฉันจะต้องวางแผนอนาคตด้วยตัวของฉันเองคนเดียวนะคะคุณก็เลยตัดสินใจ นะ เดินออกจากความสัมพันธ์คนคนนี้หรือห่างจากคนคนนี้มา ไม่ได้รับอะไรเลยไม่ได้รับความชัดเจนเราเหนื่อยเปล่าเหมือนคุณทำงานแล้วคุณไม่ได้เงินเดือนนะคะ นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิ สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณต่อจากนี้อ่ะมาดูห้าใบเพิ่ม คุณรอคอยมาเนิ่นนาน นะ สิ่งที่จักรวาลบอกคุณก็คือคุณได้เรียนรู้จากความสัมพันธ์นี้คุณได้เรียนรู้จากคนคนนี้แหละนะคะมันสอนมันบอกคุณนะคะสิ่งสิ่งนี้นะคะ อนาคตเนี่ยนะคะ มันไม่มีหรอกกับความสัมพันธ์เนี้ยอันนี้หมอบอกคุณเลยนะคะเพราะว่ามันบล็อกอืมอนาคตความสัมพันธ์คนนี้มันบล็อกคุณไว้นะคะเขาไม่ยอมเปิดใจเขาไม่ยอมชัดเจนเขาไม่ได้วาดวางแผนการในอนาคตที่มีคุณไปด้วยกันกับเขานะคะเพื่อนๆคุณอยาก คุณรอคอย คุณมุ่งนะ คุณมุ่งที่จะให้คนคนนี้นะ ขยับขยายความสัมพันธ์ที่พัฒนาบางคนนะ รู้จักคนคนนี้นานมากแล้วนะ แต่มันไม่ไปถึงไหน มันมีสิ่งที่บล็อกที่ปิดกั้น เอาง่ายๆแหละ มันเหมือนเราจะคุยกับใครสักคนหนึ่ง แต่เขาอะไม่ได้เปิดใจให้เรานะ เข้าไปนะ ความปรารถนาดีอะไรของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาเห็นนะ เขาเห็นค่ะนะ นะ ตอนนี้สิ่งที่คุณรู้นะคะ ก็คือคุณกลับมาทบทวนนะ บางสิ่งบางอย่างสถานการณ์เนี่ยนะ สิ่งนี้มันสอนให้คุณคิด คุณไม่ได้ใช้ความรักความรู้สึกแหละ คุณใช้หัวสมองหรือความคิดสติปัญญาของคุณ เอามาพิจารณาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ด้วยความจริงด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณอยาก move on ไปข้างหน้าแล้วนะ คุณอยากมองอนาคตของตัวคุณไปข้างหน้า อาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารมา หรือตัวคุณคิดว่ามันเป็น energy ที่มันเหมือนว่า <laughs> คนเนี้ยเข้ามาสอนในชีวิตคุณให้รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมากกว่านะคะ บางครั้งเราเป็นผู้ให้หรือเราจิตใจดี หรือเราอยากทำอะไรที่ดีๆนะคะ แต่บางทีเราก็อย่าลืมรักตัวเองนะคะ หันกลับมามองตัวเองนะคะ เราควรทำอะไรที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ เราไม่ใช่เป็นฝ่าย action หรือวิ่งตามหรือให้อะไรก็แล้วแต่ แต่เราต้องให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะส่งข้อความข่าวสาร หรือเขาอาจจะไม่ค่อยแชท ไม่ตอบ ไม่ส่งข้อความ และไม่แสดงออกความรักความรู้สึกอะไรมาให้คุณเลยนะ ตอนนี้คุณกำลังจะโฟกัสชีวิตของตัวคุณเองไปข้างหน้านะคะ ให้ได้ เพราะคุณก็คิดว่าตัวคุณเองก็ดูดีมีเสน่ห์ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณ วางแผนเป้าหมายชีวิตของคุณเองนะคะ ใช้สิ่งนี้เป็นบทเรียนสอนนะคะ อะไรให้เราบางอย่างนะ ไม่ต้องหวาดกลัวที่จะทำไมคะ เรารู้สึกว่า อืม คนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่ เป็นความหวังครั้งสุดท้ายของเราในความสัมพันธ์ หรือในชีวิต หรือในความรัก ฉันกะจะคนคนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปได้ทุกวันเวลานะคะ อารมณ์ความรู้สึกใจคนก็เช่นกันนะ ชาริออตมาแล้วค่ะ สิ่งที่เราอดทน นะคะ เนิ่นนานแค่ไหนแล้วนะคะ เราควรไปข้างหน้า เราควรมี passion หรือเอาเวลาที่เราทิ้งดิ่ง เอาพลังงานแบตเตอรี่ของเราที่มีในพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ เอาไปโฟกัสความสำเร็จงานเงินของเราชีวิตของเราที่จะไปในอนาคตดีกว่าไหมคะ นะคะ ดีกว่าเราเอาแบตเตอรี่ของเรา ที่เราหวังดีกับคนที่เรารักนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ จนเราหมดพลังงาน จนเราทิ้งดิ่ง จนเราไม่ไหวนะคะ จนเรารู้สึกว่านะคะ ตกลงไปในน้ำ ไม่มีใครช่วยเราขึ้นมานะ พลังงาน The Moon Sensitive อ่อนไหวไปกับอารมณ์ มีความกลัว มีความหวาดกลัว มีความไม่ชัดเจน มีความไม่แน่นอนใจ มีอารมณ์ Sensitive นะ ความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งของคุณหายไปหมดนะคะ พลังงาน The World เขาบอกว่าสถานการณ์บอกว่า บางสิ่งบางอย่างมันควรจบแบบ complete ได้แล้วนะ เอาล่ะนะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้ มีราศีกรกฎขึ้นมากับราศีพฤษภนะคะ คุณควรเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเอง เพราะคุณก็เป็นคนที่ Queen of Wands พลังงานเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ ที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกว่าเราอยากจะเอาชนะนะ ในความสัมพันธ์นี้ ความรักเราไม่จำเป็นต้องเอาชนะใจใครนะคะ ให้เขามารักเรา ถ้าเขาไม่รักเราให้เราให้เราทำดีแทบตาย หรือเราทุ่มทั้งชีวิตให้เขานะคะ ไม่ใช่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราไม่จำเป็นจะต้อง <coughs> พีชีพเพื่อชาติ <coughs> เพื่อพิสูจน์ความรักไม่จำเป็นนะคะ เขาบอกว่า แนวโน้มในอนาคตแน่นอน คุณเลิกคนคนนี้แน่นอน ไม่มีการติดต่อสื่อสารแน่นอน คุณตัดสินใจออกมานั่นแหละถูกแล้ว คุณตัดสินใจ move on อีกแล้วนะคะ High Priestess สัญชาตญาณของคุณ เมื่อคุณอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ในความโสดของคุณ คุณมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว คุณต้องปล่อยชีวิตจิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระ คนคนนี้ไม่ใช่ความรักครั้งสุดท้ายของคุณ คนคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันพยายามและฉันเหนื่อย พลังงานฉัน ฉันเสียเวลา ฉันเสียพลังงาน และฉันอาจจะเสียเงิน หรือฉันอาจจะเสียตัวหรือเปล่าไม่รู้ everything away I don't know หมอไม่รู้นะคะ สิ่งที่หมอรู้ก็คือสัญชาตญาณของคุณบอกว่าให้คุณถอยออกจากคนคนนี้มานะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะมุ่งไป เห็นไหมคะ The Fool และมันมีสิบเหรียญ แปลว่าคุณจะนำความร่ำรวยและความสำเร็จมาให้ตัวของคุณเอง เผลอๆคุณอาจจะมีโอกาส คือคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองก็ได้ ที่จะไปเจอใครใหม่ เพราะสิบเหรียญมันเป็นความมั่นคง ความมั่งคั่ง ใครบางคนอาจจะเริ่มมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ตุลราศีตุลลัคนาตุล แต่หมอเชื่อว่าณสถานการณ์นี้ช่วงนี้คุณนอนไม่ค่อยหลับ คุณเครียดและวิตกกังวล บางครั้งก็กลางคืนคุณสะดุ้งตื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ เชื่อสัญชาตญาณของคุณเหอะ เวลาคุณโสด คุณมีความสุขกว่า ตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ใช่หรือเปล่า คอมเมนต์บอกหมอแจน ตอบมาเลยว่าเออใช่หมอแจน มันตรง มันถูกและมันแม่นนะคะ สิบเหรียญ สิ่งที่คุณจะมุ่งหน้าไป ทำไมคะ เราเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ทั้งผู้ชายผู้หญิง อยู่คนเดียวก็เก้าเหรียญแล้ว และเราก็ยังมีความสบายใจ เพราะเราอยู่ในความสัมพันธ์ เราเอาพลังงานของเราที่จะไปดูแล take care เขา เอาทรัพยากรของเราไปให้เขา เราไม่ได้รวยขึ้น แต่พอเราถอนพลังงานมา ทรัพยากรมันเป็นของเรา เราใช้เงินเราคนเดียว เรามีความสุขของเราคนเดียว เราอิสระไม่ต้องรออะไรของใคร มันสมองหรือความคิดหรือพลังงาน energy ของเราเอาไปทุ่มเททำให้เรารวยขึ้น ใช่หรือเปล่า นะคะ ราศีตุลลัคนาตุล นะคะ เผลอๆคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่นะคะดีมากๆก็ได้ การงานประสบความสำเร็จ นะคะ หมอบอกเลย การงานการเงินประสบความสำเร็จมากๆ แต่ถ้าคุณอยากเปิดโอกาสให้ตนเอง คุณมีโอกาสที่จะคบหรือคุยกับใครก็ได้ที่แบบรู้สึกแบบให้เราสบายใจ ไม่ได้ผูกมัด หรืออาจจะเริ่มต้นคุยกับใครก็ได้ โดยที่แบบว่าเรายังไม่ได้สนใจที่จะซีเรียสหรืออะไร เพราะเราจะโฟกัสที่ตัวเราที่สร้างความมั่นคงมั่งคั่ง คุณเงินกำลังรอคุณอยู่คุณเอาเปล่า หมอถามคุณนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องกลัว เราไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัวกับความสัมพันธ์ที่จบไปนะ เครียดวิตกกังวล นะ The Death Hangman คนที่ไม่เคยลงทุนในความสัมพันธ์ ความรักการดูแล take care เอาอกเอาใจ ไม่ได้มีให้คุณ ความรักคือการดูแลห่วงใย take care ไม่ใช่เราคนเดียวที่ offer เขา no ไม่ใช่ความรักอันนั้นนะคะ เราไม่ได้เป็น <laughs> เอ่อ <laughs> นะ เราไม่ได้เป็นขี้ข้าใครมาแต่ชาติปางใดนะคะ ไม่จำเป็นต้องชดใช้หนี้ของใคร ชีวิตของเราเกิดมาเพื่อมีความสุขของตัวเราเอง ชีวิตจิตวิญญาณเป็นของเรา อย่าเอา นะคะ จิตวิญญาณของเราไปผูกล่ามโซ่อยู่กับขาของผู้ใดนะคะ โอเคไหม ตุลลัคนาตุลนะคะ เนี่ย คุณเครียดวิตกกังวลความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วก็คิดวนเวียน แฮงแมน ถึงสถานะความสัมพันธ์สถานการณ์ที่ความเป็นจริงเนี่ยนะ มันจะจบสิ้นหรืออะไรก็แล้วตามแต่ แต่คุณยังรู้สึกเห็นไหมคะ ให้เรามองต่างมุมว่าสิ่งนี้มันสอนอะไรเรา จำไว้เสมอนะคะว่าสิ่งใดที่จบไว้จบแล้วหรือมันอะไรก็แล้วแต่ที่มันจบไม่ว่างานความสัมพันธ์ผู้คนหรือคนในครอบครัวหรืออะไรที่มันจบไซเคิลเนี้ยต่อจากเนี้ยสิ่งที่หมอแจนพูดเสมอว่าอ่ะแปดวันที่แปดเดือนแปดเนี่ยพอท่านใหม่เนี่ยประตูบานใหม่ของเราจะเปิดถ้าประตูบานเก่าไม่ปิดลง ความสัมพันธ์ที่มันเป็นขยะความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ความสบายใจความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่นอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลไปไหนอยู่กับใครอะไรยังไงทำไมไม่ตอบข้อความเนี่ย อันนั้นคือความสุขเหรอคะไม่ใช่ความรักค่ะอันนั้นค่ะอันนั้นคือมันแบบว่าความสัมพันธ์แบบไบโพล่าและความสัมพันธ์ประสาทแดกเราจะเอามันไว้ในชีวิตเราทำไมคะความรักคือความเข้าอกเข้าใจสนับสนุนเกื้อกูลและลงทุนในความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมราศีตุลลัคนาตุลคุณเป็นตาช่างอยู่แล้วคุณต้องชั่งค่ะนะคะว่าสิ่งที่คุณได้มานั้นคืออะไร โอเคไหมคนที่ไม่ได้ลงทุนในความสัมพันธ์เลยเด็กถือเหรียญกี่ครั้งแล้วคะที่เป็นอย่างนี้ กี่ครั้งแล้วทุกคุณตอบตัวคุณเองนะคะไม่ต้องกลัวสิ่งนี้สอนอะไรคุณคุณต้องตื่นรู้นะคะเพราะว่า The Star มาแล้วความสุขเมื่อก่อนคุณเคยมีคุณต้องเยียวยา healing จิตใจตัวเองและเมื่อก่อนเราอยากจะเยียวยาใจผู้อื่นหรือเราเป็นคนดีอยากจะดูแลผู้อื่นสงสารเขาอะไรก็แล้วแต่ไปช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาแต่ตอนนี้ผงเข้าตาตัวเองต้องเอาออกให้ได้ เก็ตไหมคะอืมสิ่งที่ดีรออยู่คุณจะเอาไหม นะคะหมอบอกเลยประตูบานใหม่กำลังจะเปิดขึ้นอย่าให้บางสิ่งบางอย่างมาควบคุมพันธนาการอะไรก็ได้นะคะที่คนคนนั้นจะควบคุมคุณด้วยอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนี้พลังงาน Devil หรือพลังงานปีศาจนะคะก็บอกว่าหก <laughs> นะคะ หกดาบไม่ว่าเขาจะส่งข้อความหรือไม่ว่าเขาจะใช้คำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องเข้มแข็งพลังงานนี้นะคะ Strength นะคะ Tower มา มันชัดซะยิ่งกว่าชัด นะคุณลงเรือไปแล้วจุดๆนะคุณมี energy ที่เข้มแข็ง Tower เนี่ยบ้านหลังเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยไม่ใช่ จักรวาลบอกพังมันสิฉันจะให้สิ่งใหม่กับเธอ Magician คุณเป็นคนที่เก่งคุณต้องเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ Magician เห็นไหมคะการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณมี passion ที่ไปในอนาคต นะคะไม่ต้องมัดมือหรือมัดเชือกตัวเอง standby รอใครอยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นแค่อารมณ์ feeling ในคำตอบ ในคำถามที่ไม่มีคำตอบที่เขาไม่ได้ให้อะไรเราเราแค่เราไม่ได้ต้องการเราไม่เอา อะไรที่คิดวกวนเราไม่ต้องเอานะคะ นะเริ่มต้นคุยกับใครใหม่หรือคุยกับเพื่อนใหม่หรือทำอะไรก็ได้ที่ให้มันเป็นความสุขของเรา เพราะว่าปกติเราทำตามความสุขของคนอื่นหรือทำตามความต้องการของคนอื่นใช่ไหมตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ตอบมา นะคะ เนี่ย คุณควรจะทำสิ่งไหนคะ Knight of Pentacles วางแผนด้านการเงินที่จะมั่นคงไปในอนาคตระยะยาวระยะไกลเนี่ยเงินกำลังรอคุณอยู่คุณจะเอาไหม แต่ถ้าคุณกำลังนอนหรือคิดวิตกกังวลเอาความคิดความรู้สึกไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เจ็บปวดหรือคนคนนี้เสียพลังงานเสียเวลาและโอกาสที่มันลอยอยู่เนี่ยสมมติโอกาสมันมาให้เราอาทิตย์นี้เราจะรวยแต่เรานอนแบบอยู่อย่างเงี้ยหรือเรานอนป่วยหรือเราไม่ไม่ทันอะเราทำอะไรไม่ทันจักรวาลก็ไม่ได้รอเรานะคะโอกาสนั้นก็ไปค่ะเพราะโอกาสมันจะมาแค่แวบๆนะคะนึกออกไหมมีความสุขสนุกสนานอยู่กับเพื่อนไม่ต้องเครียดคิดหรือวิตกกังวลมองสิ่งถึงความเป็นจริงที่เรามี passion ที่มันจะไปในอนาคตความเจ็บปวดถึงเวลาที่ต้องหมดจักรวาลอยากบอกคุณว่าอะไรวิ่งออกจากความเจ็บปวดสิคะเราจะอยู่ทำไมคนที่อ่ะไม่ได้ให้บริการทางความสัมพันธ์ห้าเหรียญ คุณปกติคุณมีตั้งเก้าเหรียญเนี่ยคุณจะมุ่งไปสิบเหรียญและพอคุณคบคนนี้คุณเหลือห้าเหรียญแปลว่าคุณเอาเหรียญคุณไปให้เขาสิ ถูกไหมคะทั้งพลังงานความรู้สึกเวลาหรือทั้งเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ everything away สิ่งที่คุณคือแบบตอนนี้แบตคุณหมดเลือดคุณหมดตัวแล้วซอมบี้ดูดเลือดคุณไปแล้วหรือแวมไพร์ดูดเลือดคุณไป นะคะ แม้แต่คุณขายวิญญาณให้เขาเขาก็ไม่ได้รักคุณหรือไม่ได้เห็นที่เราแบบดีหรืออะไรนะเขาเห็นเราดีแต่คนที่ดีอาจจะไม่ได้รับความรักถ้าเขาไม่รักไม่ต้องพยายามนะความรักหมอบอกเลยเขาจะรักนะยืนโง่ๆเขาก็รักหรืออยู่อ้วนๆเขาก็รักเอาสิผอมกระเซาะกระเซิงแต่งตัวเป็นอีแจ๋วอีป้าอยู่บ้านเขาก็รักค่ะแต่ถ้าสวยมากหรือดูดีหรือรวยเขาไม่รักเขาไม่รักนะคะจริงค่ะมันมันบังคับอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อยู่ energy friend zone ด้วย ตัวเลือกและทางเลือกด้วยโอ้โหความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน judgment นะคะคำพิพากษาคำตัดสิน <laughs> จักรวาลตัดสินให้คุณแล้วนะ สิ่งที่คุณจะได้ใหม่นะคะ Ace of Pentacles โชคลาภเงินก้อนใหม่โอกาสใหม่นะคะความร่ำรวย คนที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะอะไรที่รู้สึกว่า มันวุ่นวายมันไม่ปลอดภัยมันดูมีอะไรอะไรที่ต่อต้านมันไม่ใช่ ถ้าเนื้อคู่หรือความรักที่ดีนะคะที่สนับสนุนเกื้อกูลมันไม่มีอะไรที่ยุ่งวุ่นวายเยอะแยะนะคะจักรวาลเขาจะจัดสรรปุ๊บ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 ลงตัวถ้ามันอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ได้วุ่นวายเยอะนะคะ หนึ่งดาบมาแล้วค่ะ ตัดนะคะตัดใจนะคะดาบต้องใช้ตัดเชือกแปดดาบนั้นโอเคไหมหนึ่งดาบใหญ่นะคะ เวลาที่เราได้หนึ่งดาบคือสติปัญญาใคร่ครวญด้วยเหตุและผลไม่ได้ใช้หัวใจนำทางชีวิตนะคะ ไม่งั้นเราจนกรอบเลยนะคะ ถ้าใช้หัวใจนำทางความรักไม่ได้ นะหนึ่งดาบคือการตัดใจและตัดจบ คือคุณต้องเข้มแข็งนะ เพราะไพ่อยู่ใต้นี้คือสเต็ง นะคะ ผู้หญิงที่ได้ดาบ เอาง่ายๆแหละ ดาบ Excalibur ที่เรามีดาบแล้วเราต้องสู้ สู้กับใครคะ ไม่ได้สู้กับเขานะ สู้กับตัวของเราว่าเราจะตัดใจได้ไหม ตัดจบได้ไหม เพราะความสัมพันธ์นี้มันมีแต่นิ่งเงียบ มันมีแต่ความวุ่นวาย คุณจะทำได้นะ เพราะหนึ่งดาบใหญ่คุณมาแล้วเนี่ย หกไม้เท้า เห็นไหมคะ คุณได้รับชัยชนะในการเดินออกจากคนคนนี้ได้ และความสำเร็จมารอคุณอยู่นะ ข้างหน้า ความสำเร็จรอคุณอยู่ เวลาถ้าเรารู้สึกมันเอ๊ะ หรือไม่ปลอดภัย หรือวุ่นวาย หรือมีปัญหา หรืออะไรก็แล้วแต่ มีบางสิ่งบางอย่างต่อต้านหรือก่อกวนเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ของเราแล้วแหละนะคะ มันมีคนเยอะเกินแล้วในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ เราตัดใจ นะคะ ใช้สติปัญญาของเรา และเราก็จะได้รับชัยชนะ และเราจะเจอคนที่ ยกย่องชมเชยให้เกียรติเรา นะ เขาจะชัดเจนกับเรา เขา เราไม่ต้องรอหรอกค่ะว่า เออ เขาจะชัดเจนตอนไหน เขาจะโทรหาไหมนู่นนะ เราไม่ต้องเรียกร้องตอนนั้นนะคะ ถ้าเราดีพอดีพร้อม โอ้ โอกาสใหม่กำลังจะมา Empress เราเป็นคนที่พร้อมที่จะได้รับความรัก อาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งผ่านโซเชียล และมันอาจจะทำให้เราสนุกสนานมีความสุข หรือติดต่อผ่านงานหรืออะไรก็ได้นะ เจ็ดไม้เท้า เราไม่จำเป็นจะต้องปิดตัวเอง หรือเราไม่จำเป็นจะต้องพยายามมากในความสัมพันธ์ที่แค่กำลังเริ่มคุยกับใครสักคนหนึ่ง เริ่มคุยกับชาวต่างชาติก็ได้ หรือเริ่มคุยอะไรที่มันเป็นแบบให้มี feeling อารมณ์ที่เรารู้สึกแบบว่า เออ ไม่เงียบเหงา นะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นโปรเจกต์ไอเดีย passion อะไรใหม่ก็ได้ที่มันมาเนี่ย ทำอะไรที่ให้มันกระตือรือร้น แบบ กระตือรือร้นกระเตื้องออกมานะ จากจาก energy เมื่อกี้คุณไป energy ธาตุน้ำอยู่เลยนะคะ ราศีตุลนะ ลัคนาตุล อันนี้เขาบอกว่าโปรเจกต์ passion ใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น การติดต่อสื่อสารหรืออะไร อันนี้คือมันเป็นการเริ่มต้นนะคะ ใน feeling ของเราก็ได้ ในตัวของเราก็ได้ มาเริ่มต้นกับตัวเองก็ได้ หันมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง กงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนแล้วนำพาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราไป เราจะยื้อไว้ทำไมคะ สิ่งที่ดีรอเราอยู่ ให้เชื่อมั่นเสมอว่าถ้ามันมีจุดจบอะไรบางอย่าง ไม่ต้องเสียใจ และเราจะขอบคุณตรงนี้ว่าถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เราจะไม่ได้ ให้ทำไว้แค่นี้นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นเสมอว่าสิ่งที่ไม่คู่ควรกับเรา หรือสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องหรืออะไรบางอย่าง มันต้องจบและมันต้องออกไป เพราะจักรวาลเขาจัดสรรช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเกือบทุกคนเลย ให้คุณเชื่อได้ เพราะหมอดูเกือบสิบสองราศีแล้วเนี่ยไม่มีราศีไหนที่ความสัมพันธ์ที่ ยึกยึกยือยือ <laughs> เออไม่รู้เราเป็นอะไรกัน เออนะคะ แต่เรานี่ทุ่มเทเต็ม steam เลยเหมือนเราเป็นสามีภรรยาเขาไปแล้วนะคะ option เพียบ offer เพียบอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่ค่ะ ความรักต้องดูแลซึ่งกันและกัน สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ใช่เราไปเกื้อกูลเขาฝ่ายเดียว อันนั้นไม่ใช่ค่ะ อันนั้นเขาเรียกทุ่มเทหรือทุ่มทิ้งนะคะ ทุ่มทิ้งนะคะ ตุลลัคนาตุลนะคะ โอเคนะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องพยายามมากนะ ความรัก ถ้าเขารักเราเขาต้องพยายามเพื่อเราบ้างนะคะ มันเท่ากันไหม สูสีเท่าเทียมนะคะ ความสัมพันธ์นี้หมอบอกเลยนะคะ ถ้าเขาอยากติดต่อสื่อสารมาหรืออะไรมานะคะ มันถึงมีการเคลียร์หรือเจรจาหรือยังไง ความสัมพันธ์เนี้ยยังไงก็คือเขาอยากให้คุณกลับไปอยู่ที่เดิม อย่าลืมว่าเมื่อกี้มันมี Devil ตรงนี้ พอคุณจะลงเรือไป Devil กำลังจะมา Devil คือปีศาจร้ายนะคะ ในความสัมพันธ์ให้คุณเข้าใจด้วยนะ คนบางคนที่คุณนะคะ คนตอนนี้คุณคบเขาคุณมีห้าเหรียญนะคะ ให้คุณนึกภาพดีๆนะคะ ปกติคุณมีเก้าเหรียญ คุณคบเขาคุณเหลือห้าเหรียญ คุณหายไปสี่เหรียญ แต่คุณจะไปเอาสิบเหรียญ แต่คนคนนี้บอกว่าอย่าทิ้งเขาไป เขาก็จะพยายามดึงขาคุณไว้ ถ้าคุณจะไปได้สิบเหรียญ เขาก็จะไปเอาเหรียญของคุณด้วย ให้คุณนึกตรงนี้ให้ดีๆ เท่านั้นแหละนะคะ สองเหรียญ อ่า สองเหรียญนะคะ ห้านะคะ นะ ดูดิ เออ ราศีตุลลัคนาตุลมาแล้วนะ นะ ความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย การตัดสินใจชัดเจนได้แล้วในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันถึงคราวที่จะแบบว่า <laughs> เป็นอย่างนี้หลายรอบแล้ว หมอไม่รู้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณจับได้เขามีคนอื่นจะหย่ากัน หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรอยู่ในทำนองนี้แหละนะคะ ว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาเรียกสิทธิหรือในความเป็นตัวเรา เพราะว่าคนนี้ไม่ได้ให้เกียรติเราในความสัมพันธ์นะ หมอบอกเลย เนี่ย energy เนี่ยชัดเลย เจ็ดดาบก็มา อืม นะคะ เจ็ดดาบเนี่ยไม่ดีนะคะ บอกเลยนะ ลับหลังหลอกลวงผลประโยชน์ล้วนๆชัดๆ หลอกใช้เนี่ยนะคะ ต้องพูดคำนี้เลยนะ คบเราเพื่อหลอกใช้เรา เพราะว่ารู้ว่าเราชอบเขา นะคะ นึกออกไหม แต่ความสัมพันธ์เขาไม่ขยับ เขาไม่รักษาความสัมพันธ์ เขาไม่รักษาความรู้สึกเรา ใช่หรือเปล่า นะคะ ถ้าโดนหลอกใช้มันจะเป็นสไตล์นี้ อันนี้หมอบอกเลยนะคะ มันไม่ใช่นะ เนี่ยความสัมพันธ์ คุณเข้าใจไหม เราจะรักใครก็ได้ แต่ความสัมพันธ์เราจะได้ไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้ดีกับเรา ความสัมพันธ์เราก็ไม่ควรเอา ถูกไหมคะ เราต้องรักตัวเราเองด้วย ไม่ใช่เรารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง อันนี้ไม่ได้ค่ะ ถึงแม้เราจะแต่งงานไป เราไม่ได้เป็นทาสใครนะคะ เราเกิดมาเพื่อจะมีความสุข เพื่อจะได้ใครสักคนมาดูแลซึ่งกันและกัน ให้เป็นความสบายใจ ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมาก อืม อันนี้นะ <laughs> เป็นสิ่งที่หมอแจนนึกเองและพูดเองนะคะ บอกราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เอาละค่ะ น่าจะประมาณนี้นะ โอกาสใหม่มาแล้ว เรียนรู้กับสิ่งนี้นะคะ และรักตัวเองมากๆ อย่าหวังดีและปรารถนาดีกับผู้อื่นจนเกินไป ถ้าใครมาส่องชาวราศีตุลลัคนาตุล ถ้ามันเป็นพลังงานสลับ ถ้าคุณเป็นคนส่องสถานการณ์นี้มันเป็นของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณมาดูคลิปนี้นะคะ โอเคนะ ราศีตุลลัคนาตุล ส่วน นะ ถ้าคลิปนี้มาโดนใจคุณ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้เวลาไหน ช่วงไหนวันเวลาไหนเช้าสายบ่ายเย็นได้หมด ไม่จำกัดระยะเวลา จนกว่าหมอแจนจะอัปเดตพลังงาน Energy ราศีตุลลัคนาตุล ตรงนี้ที่อ่านพลังงาน ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์คุณจะเป็นแบบนี้ไหม ถ้าความสัมพันธ์คุณดี อันนี้ก็ไม่ใช่ของคุณ ก็ออกจากคลิปนี้ไปนะคะ เพราะบางครั้งบางสถานการณ์ความรักทำให้เราตาบอด เราไม่รู้จักสถานการณ์ความเป็นจริง สิ่งที่อ่านไปมันเกิดกับความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละค่ะ หมอไม่ได้ใส่ร้ายคนของคุณ และไม่ได้ใส่ร้ายคุณ เพราะเราไม่ได้รู้จักกัน เราแค่มาชมคลิปนี้ โอเคไหมนะคะ ถ้าคุณโดนใจคุณกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ช่องนี้พูดความจริงนะคะ ไม่ได้อยู่ในโลกลาเวนเดอร์นะคะ ความจริงที่จับต้องได้ ความรักต้องจับต้องได้นะคะ นึกออกไหมคะ อยู่ในโลกของความเป็นจริง อยู่ในโลกแห่งความเพ้อฝันนั้นไม่ใช่ความรักนะคะ ไม่เอา ไม่ใช่ชีวิตจริง โอเคนะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ราศีตุลลัคนาตุล หมอแจนไปก่อนคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ